จัดครับเจ้าหน้าที่นะครับเวลาครับ โอ้โหเด้งเด้งมาแล้วเด้งมาแล้ว
ดูกันดีๆนะ
โอ้โหเมืองสระแก้วครับ
โอ้ย
คู่ขี้คู่ขี้คู่ขี้คนยันเมืองนำมาแล้วนำมาแล้วนำมาแล้วเด้งอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงโอ้โหหลุดกันทั่วโค้งเดียวเข้าไปแล้วครับ
โอ้ย
โอ้โห ว่าไงครับนครนายกปราจีน
เฮ้ยดูได้
โอ้โหสี่ศูนย์หนึ่งห้าครับ
สี่ศูนย์หนึ่งห้าสี่ศูนย์หนึ่งห้าตัวจ้าง ยุทธ
โอ้สี่ศูนย์
สี่ศูนย์ ศูนย์แปดครับ
รุ่นเรามีเปล่า
สี่ศูนย์ศูนย์แปด
สี่ศูนย์สอง
ไวเว้ย สี่ศูนย์หนึ่งสอง
สี่สิบมาแล้วนะ รุ่นสี่สิบมาพร้อมไล่ๆกันเลยนะโอ้โห
บอกบอกบอก
ใครใครรุ่นสี่สิบครับ ไม่ใช่ใครรุ่นสี่
ใครรุ่นสี่สิบใครรุ่นสี่สิบใครรุ่นสี่สิบ
นำมาเลยคนเดียวครับ สามศูนย์ครับ
ศูนย์ ศูนย์สามศูนย์สามศูนย์
อย่าอย่ายุ่งกันอย่ายุ่งกัน
มีดูหกสิบนะดู
แป๊บซี่ครับแป๊บซี่
ผมมันโยงเลย
ดูป้ายด้วยนะครับดูป้ายด้วย สองศูนย์ครับ
สองศูนย์ศูนย์เก้า ศูนย์สองศูนย์สอง
ปราจีนบุรีครับน้ำโด่งมาแล้วครับน้ำโด่งมาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วคนเดียวเลยสี่ศูนย์หนึ่งสี่ครับ โอ้โห มียกล้อโชว์ด้วย
ห้าสิบยังไม่มาห้าสิบไม่มาพี่
นักแข่งทุกท่านนะครับเมื่อเข้าเส้นชัยแล้วนะครับท่านรับเหรียญทองแดงได้เลยนะครับ มีเจ้าที่
น้ำพี่น้ำ
แล้วก็มีน้ำไว้บริการด้วยนะครับ รถบัง รถผมเองครับพี่